ครับ ครับ สวัสดีครับ ครับอ่าครับผม ชื่อนายทองใสอุทุมพรนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ อ่านายคำหลานะครับ ครับ แต่ว่าอาชีพหลักของผมนะครับ ก็คือนี่แหละนะครับ ข้างหลังนะครับ เบื้องป้ายนะครับ คือได้รับอ่านะครับ ประกาศเกียรติคุณคือได้รับป้ายนะครับ เป็นอาสาสมัครเกษตรดีเด่นนะครับ ของ อ่าสำนักงานเกษตรอำเภอธวัชบุรีนะครับเป็นนะครับ อ่าเป็น ก็คืออาชีพ ที่เฮ็ดมาโดนนะครับเฮ็ดให้ประจักษ์นะครับ ว่าได้ เกิดมาเกิดผลให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ให้พี่น้องได้มาเรียนรู้ ซึ่งสถานที่หมองนี้นะครับ เป็นสพกนะครับ หรือว่าศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตรนะครับ เป็นสพกนะครับ ผมเป็นสพกเครือข่ายของอำเภอธวัชบุรีนะครับ ซึ่งสพกนี่ก็จะมีแหล่งเรียนรู้มากมายนะครับ การปลูกพืชปลูกต้นไม้นะครับพืชกว่าสิบกว่าชนิดนะครับ อ่านะครับพืชกว่าสิบกว่าชนิด โดยส่วนหนึ่งก็คือได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอธวัชบุรีนะครับ มาซอยมาสนับสนุนในการให้ต้นกล้าไม้มาปลูก ก็ได้ผลดีนะครับกำลังสิได้ผลนะครับ ส่วนหนึ่งผมก็ได้ซื้อมาก่อนแล้วนะครับซื้อพันธุ์พืชพันธุ์ไม้มาปลูกก่อนนะครับอ่าซึ่งเห็นเป็นตัวอย่างมากละก่อนนะครับ ก็เริ่มได้เก็บหมากเก็บผลนะครับ ได้หมากได้หมดผลของผลไม้นะครับอ่าได้ขายได้เงินได้ทองนะครับ ซึ่งเป็นการแปลงทดลองครับ ครับนี่คือพริกพันธุ์ ซุปเปอร์ฮอต พันธุ์ซุปเปอร์ฮอตเป็นพริกแดง ที่ผมนะครับแล้วนะครับครอบครัวปลูกนะครับ นะครับปลูกไว้แล้วก็ ตอนนี้เห็นนะครับสมาชิกนะครับเพิ่นมาเก็บพริกรับจ้างนะครับมาพริกคือรับจ้างให้เพิ่นโลละสิบบาทนะครับ อ่าตอนนี้พริกราคาบ่ค่อยสูงปานใดนะครับลดลงมาอยู่ประมาณสามสิบบาทนะครับยี่สิบแปดสามสิบบาทนะครับพริกแดง แต่ถ้ามัน อ่าถ้ามันเก็บแล้วมันราคาลดลงกว่านี้ก็คือสิตากนะครับตากแห้งเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านก็มีกลุ่มเห็ดพริกพริกแดงพริกป่นอยู่นะครับเห็ดพริกป่นนะครับ ในกลุ่มแล้วก็สิเก็บไปตาก เฮ็ดตากเราก็สิไปตำนะครับตำแล้วก็ส่งขายนะครับ เพราะว่าเป็นมีวิสาหกิจชุมชนกลุ่มพริกป่นอยู่นะครับหวานนะครับที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับสำนักงานเกษตรอำเภอธวัชบุรีนะครับมาสนับสนุนนะครับ นี่ครับตอนนี้ต้นซ้ำนี้แล้วนะครับ ต้นมันสิซ้ำนี้แล้วนะครับ ติดนะครับคำว่าติดแล้วซ้ำนี้อีกจักปีสองปีวันนี้ดวกเลยในบ้านผมได้ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ ข้าวเดียวก็ สองสามปีก็ดวกดวกขึ้นแล้วคำได้ใหญ่แล้วติดแล้วแข็งแรงแล้วก็ข้าวเดียวไปได้นะครับ สำคัญว่าตอนน้อยๆเยื่นเท่าที่เอาให้มันหลอดบ่ นะครับ นะครับก็นะครับขอขอบคุณทาง หน่วยงานทางสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็สำนักงานเกษตรอำเภอธวัชบุรีนะครับที่สนับสนุน สิ่งดีๆนะครับคือพันธุ์ไม้ต้นไม้หน้ามาสนับสนุนทาง แปลงสวนของผมนะครับแปลงศูนย์เรียนรู้แปลงนะครับนะครับทำการเกษตรนะครับผสมผสานทฤษฎีใหม่นะครับ โดยปลูกผสมผสานสลับกับสวนพริก ที่เป็น พืชหลักอยู่แล้วนะครับ